ตะแดนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ครูอ้อมมี่นะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่มาตราตัวสะกดแม่เกอวกันเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย
แต่แดนสวัสดีค่ะเรามาต่อกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเรียนในส่วนเนื้อหานะคะ ครูอ้อมมีเกมตามหาแหวนนะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยเล่นกันก่อนนะคะโดยกติกาคือครูจะมีรูปภาพนะคะ และมีแหวนนะคะ ซ่อนอยู่ในรูปภาพ โดยให้นักเรียนนะคะ หาว่าในรูปภาพเนี่ยมีแหวนทั้งหมดกี่วงนะคะ มีแหวนทั้งหมดกี่วงนะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย เริ่มจับเวลาเลยนะคะ หาแหวนเลย มีทั้งหมดกี่วงนะคะ นับถอยหลังแล้วนะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลานะคะ หมดเวลา เราไปดูเฉลยกันนะคะเฉลยเราลองมานับพร้อมกันนะคะ ว่ามีแหวนทั้งหมดกี่วง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 วงมีใครตอบถูกบ้างเอ่ย เยี่ยมมากเลยนะคะสำหรับใครที่ตอบถูกต้องนะคะว่ามีแหวนทั้งหมด 15 วงนะคะ ต่อไปเป็นส่วนของเนื้อหาแล้วนะคะ วันนี้นะคะแน่นอนเลย เรามาต่อกันที่มาตราตัวสะกดแม่เกอวนะคะ มาตราตัวสะกดแม่เกอว นักเรียนสังเกตนะคะว่าครูอ้อมเนี่ยเน้นสีแดงตรงวอแหวนเลย แสดงว่ามันจะต้องเกี่ยวกับตัววอแหวนเหมือนที่ครูอ้อมให้นักเรียนหาแหวนใช่ไหมคะ แสดงว่าเนื้อหาวันนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับตัววอแหวนแน่นอนเลยนะคะ มีใครชื่อของเรามีวอแหวนอยู่ในชื่อบ้างเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ มาตราตัวสะกดแม่เกอวนะคะ มาตราตัวสะกดแม่เกอวเห็นไหมครูอ้อมบอกแล้วว่าเกี่ยวกับวอแหวนนะคะ เกี่ยวกับวอแหวนจริงๆด้วย นักเรียนสังเกตไหมคะ ตัวอย่างแต่ละคำที่ครูอ้อมยกมา ลงท้ายด้วยวอแหวนหมดเลย เพราะฉะนั้นมาตราตัวสะกดแม่เกอวนะคะ ก็คือคำหรือพยางค์ที่ลงท้ายด้วยวอแหวนหรือว่าสะกดด้วยวอแหวน มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าคิวนะคะ นักเรียนคออีวอคิวไม้โทคิวเห็นไหม ลงท้ายด้วยตัววอแหวน มีวอแหวนเป็นตัวสะกดคือมาตราแม่เกอวนะคะ โอเค มีวอแหวนเป็นตัวสะกดคือมาตราแม่เกอวคำว่าคิ้วลงท้ายด้วยวอแหวนคำว่านิ้วลงท้ายด้วยตัววอแหวนคำว่าหิวลงท้ายด้วยตัววอแหวนคำว่าดาวลงท้ายด้วยตัววอแหวนคำว่าสาวก็ลงท้ายด้วยตัววอแหวนทุกตัวทุกคำเลยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูตัวอย่างจากรูปภาพนะคะ ตัวอย่างจากรูปภาพคอมพิวเตอร์ลงท้ายด้วยวอแหวนแก้วน้ำคำว่าแก้วลงท้ายด้วยตัววอแหวนไข่เจียวคำไหนวอแหวนคำว่าเจียวลงท้ายด้วยวอแหวนคำว่าสิวซออีวอสิวลงท้ายด้วยวอแหวนมะพร้าวลงท้ายด้วยวอแหวนอีกแล้วแมวน้องแมวนะคะ มีใครชอบน้องแมวบ้างน้องแมวก็เป็นแม่เกอวเหมือนกันนะคะ ลงท้ายด้วยวอแหวนมีวอแหวนเป็นตัวสะกด นิ้วก็ลงท้ายด้วยวอแหวน มะนาวก็ลงท้ายด้วยวอแหวน ต้นข้าวก็ลงท้ายด้วยวอแหวน และก๋วยเตี๋ยวก็ลงท้ายด้วยวอแหวนคำว่าเตี๋ยวนะคะ ส่วนคำว่าก๋วยคำว่าก๋วยเราเพิ่งเรียนไปเลย ลงท้ายด้วยยอยักษ์คืออะไรลูก ลงท้ายด้วยยอยักษ์คือมาตราแม่เกย ลงท้ายด้วยยอยักษ์คือมาตราแม่เกย ลงท้ายด้วยวอแหวนคือมาตราแม่เกอวนะคะ โอเค เดี๋ยวนักเรียน stop คลิปแล้วจดลงในสมุดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นเกมทายภาพจากมาตราตัวสะกดนะคะ เกมทายภาพจากมาตราตัวสะกดนะ โดยครูมีกติกานะคะ คือ ครูจะมีรูปภาพนะคะ โดยรูปภาพแต่ละรูปนะคะ จะเป็นคำที่ลงท้ายด้วยวอแหวน หรือเป็นคำมาตราตัวสะกดแม่เกอวทุกภาพเลยนะคะ โดยครูนะคะจะ แบ่งช่องเป็นตารางดังนี้และครูจะเปิดทีละช่องนะคะ ตามตัวเลขนะคะ โดยให้นักเรียนทายว่าหลังแผ่นป้ายนี้มีภาพของสิ่งใดอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านักเรียนนับเลยนะคะว่านักเรียนเนี่ยทายถูกกี่ข้อนะคะ เราไปเริ่มข้อแรกกันเลยนะคะ มา อุ้ยมีสีขาวแล้วก็มีสีเหลืองด้วยอะไรเนี่ย เอาแล้วมีใครเริ่มรู้แล้วบ้าง นี่มันตัวเคลลี่ใช่ไหม อยู่ในเกมนะคะ มีใครเริ่มรู้แล้วบ้าง คืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย ครูเดาว่าน่าจะมีคนตอบถูกแล้วนะคะ เฉลยเลยก็คือแก้วนะคะ แก้วน้ำหรือว่าแก้วนั่นเองใครตอบถูกบ้าง ปรบมือให้คนที่ตอบถูกนะคะคำว่าแก้วเรามาสะกดและเขียนไปพร้อมกันนะคะกอแอวอแก้วไม้โทแก้วนะคะ ลงท้ายด้วยอะไรเอ่ยลงท้ายด้วยวอแหวนนั่นเองนะคะต่อไปนะคะคำต่อไป เรามาทายกันต่อนะคะว่าคือภาพของอะไร อุ๊ย อะไรนะ อะไรนะ มีหูโผล่ออกมาแล้วมีหู มีเท้าด้วยมีหางด้วยตัวอะไรเอ่ย มีคนตอบถูกแล้วแน่เลยนะคะมีหนวดด้วยเฉลยคือ น้องแมวนั่นเองนะคะแมวสะกดยังไงนะแมวนะคะ แมวสะกดยังไงนะ มอแอวอแมวลงท้ายด้วยตัวอะไรคะ มอแอวอแมวลงท้ายด้วยวอแหวนอีกแล้วเป็นมาตราแม่เกอวนั่นเองนะคะต่อไปนะคะ อ้าวมีสีแดงๆอุ๊ยมีหางโผล่ออกมาอะไรเอ่ย อ้าวมีตัวละคร Free Fire โผล่มาด้วยนะคะ รูปทรงแบบนี้ ครูใบ้ให้ว่าเอาไว้เล่นเวลามีลมนะคะหรือว่าลมแรงๆนะ เฉลยเลยคือ ว่าวนั่นเองนะคะว่าวมีใครเคยเล่นว่าวบ้างนะเวลา ลมมีลมแรงๆใช่ไหมคะเราก็จะไปเล่นนะคะมันก็จะลอยอยู่บนท้องฟ้านะสวยงามเลยว่าวลงท้ายด้วยวอแหวนนะคะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดอีกแล้วเป็นมาตราตัวสะกดแม่เกิลนั่นเองนะคะต่อไปนะคะเรามาทายกันต่อเลย อ้าวมีสีเหลืองเล็ดลอดออกมานะคะมีสีเหลืองเล็ดลอดออกมา อ้าวมีแฉกออกมานิดหน่อยมีใครเริ่มรู้แล้วบ้างว่าคืออะไรนะคะ เฉลยเลยแล้วกันคือ ดาวนะคะดาวเขียนยังไงเอ่ยดาว ดาวสะกดค่ะดอ อา วอ ดาวลงท้ายด้วยตัววอแหวนอีกแล้วนะคะลงท้ายด้วยวอแหวนเป็นมาตราตัวสะกดแม่เกิลนั่นเองนะคะโอเคไหนใครทายถูกทุกข้อบ้างนับคะแนนให้ตัวเองเลยนะคะว่าเราทายถูกกี่ข้อนะคะอย่าลืมนะคำที่มี คำที่ลงท้ายด้วยวอแหวนนะคะคือคำที่สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่เกลนะคะ คำมาตราตัวสะกดแม่เกลคือคำหรือพยางค์ที่ลงท้ายด้วยวอแหวนนะคะหรือมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนั่นเองนะต่อไปนะคะเราไปเลือกแผ่นป้ายตัวละครกันนะคะเป็นตัวละครการ์ตูนในเรื่องต่างๆนะคะเดี๋ยวนักเรียนไปดูว่ามีตัวละครอะไรบ้างมีตัวละครที่นักเรียนชอบหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
แต่แดนกลับมาอีกครั้งนะคะกับร้านครูอ้อมขายทุกอย่างนะคะวันนี้ครูอ้อมเนี่ยมีตัวการ์ตูนมาขายนะคะนักเรียนชอบตัวการ์ตูนตัวไหนบ้างนะคะวันนี้มีมิกกี้เมาส์โดเรมอนปิกาจูหมีพู คิตตี้ ทอมแอนด์เจอรี่ เบนเทนและชินจังนะคะ กติกานะคะหลังแผ่นป้ายนะคะครูอ้อมเนี่ยจะมีคำในมาตราตัวสะกดแม่กงแม่กลมแม่เกยและแม่เกลนะคะให้นักเรียนเนี่ยตอบว่าคำหลังแผ่นป้ายเนี่ยอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ใดนะคะเดี๋ยวครูอ้อมทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อน1ข้อนะคะตัวการ์ตูนที่ครูอ้อมชอบได้แก่ มีใครทายถูกไหมครูอ้อมชอบ เบนเทนนะคะเดี๋ยวครูอ้อม ตอบให้ดูเป็น1ตัวอย่างนะคะ1ข้อนะ เบนเทนนะคะเขาให้ คำนี้มาเดี๋ยวให้นักเรียนใบ้นะคะให้นักเรียนทายนะคะเดี๋ยวครูใบ้นะ เบนเทนเขาให้คำนี้มา มีใครทายถูกบ้าง มีใครทายถูกบ้างไม่ใช่หายใจนะคะไม่ใช่สูดลมนะคะเบนเทนให้คำว่าหอมมานะคะเบนเทนให้คำว่าหอมมานะเบนเทนให้คำว่าหอมหอมนะคะครูอ้อมตอบนะคะหออมหอมหอมลงท้ายด้วยตัวมอม้าอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ แม่ กลมลงท้ายด้วยมอม้าคือมาตราแม่กลมลงท้ายด้วยมอม้าคือมาตราแม่กลม มีใครตอบถูกบ้างนะคะมอม้าคือมาตราแม่กลมนะคะ ต่อไปเป็นตาของนักเรียนแล้วนะคะนักเรียนเนี่ยมาตอบบ้างนะคะเอาตัวไหนก่อนดีที่นักเรียนชอบนักเรียนชอบตัวไหนคะ ชอบตัวไหนเอ่ยครูเดานะนักเรียนต้องชอบ พี่โดเรมอนพี่มอนของเราหรือเปล่านะคะครูทายนะคะโดเรมอนเขาให้คำว่า นักเรียนทายไปพร้อมครูเลยนะคะ พี่มอนให้คำนี้มาค่ะ พี่ม่อนเขาให้คำว่ามีใครทายถูกบ้างเฉลยพี่ม่อนให้คำว่า แต่แดนพี่ม่อนให้คำว่าหนาวมานะคะหนาวหอนออาวอหนาวหนาวลงท้ายด้วยวอแหวนตัวสะกดมักจะอยู่ท้ายใช่ไหมคะลงท้ายด้วยวอแหวนคือมาตราแม่อะไรนะเพิ่งเรียนมาเมื่อกี้เลยลงท้ายด้วยวอแหวนคือมาตราแม่เกิลนะคะลงท้ายด้วยวอแหวนคือมาตราแม่เกิลลงท้ายด้วยวอแหวนคือมาตราแม่เกิลใครตอบถูกต้องครูอ้อมปรบมือให้เลยนะคะ ต่อไป เอาตัวไหนต่อดีคะ ตัวไหนก่อนดีตัวไหนมิกกี้เมาส์ละกันนะมิกกี้เมาส์นะคะพี่มิกกี้เมาส์เขาให้คำว่า คำนี้มีใครครูว่านักเรียนต้องตอบถูกแล้วแน่เลยเฉลยพี่มิกกี้เมาส์ให้คำว่า แต่แดนคำว่าหาวนั่นเองนะคะพี่มิกกี้เมาส์ให้คำว่าหาวลงท้ายด้วยวอแหวนอีกแล้วนะคะหออาวอหาวลงท้ายด้วยวอแหวนคือมาตราแม่เกิลลงท้ายด้วยวอแหวนคือมาตราแม่เกิลลงท้ายด้วยวอแหวนคือมาตราแม่เกิลมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะก็คือมาตราตัวสะกดแม่เกิลนั่นเองนะคะตัวละครต่อไปเอาอะไรดีนะเอาทอมแอนเจอรี่แล้วกันนะคะทอมแอนเจอรี่นะมีใครชอบดูบ้างนะคะทอมแอนเจอรี่ตั้งแต่สมัยครูเด็กๆเลยนะเรื่องนี้นะคะอ้าวทอมแอนเจอรี่นะคะเขาให้ คำนี้มา อะไรเอ่ย เฉลยคือ ตาแดนทอมแอนเจอรี่ให้คำว่านิ้วมานะคะ นักเรียนนิ้วนออีวอนิ้วไว้โทนิ้ว ลงท้ายด้วยวอแหวนนะคะวอแหวนอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกิลนั่นเองนะคะ ต่อไปคำต่อไปนะคะ เอา Hello Kitty เลยอันนี้น่าจะถูกใจนะคะ นักเรียนผู้หญิงหลายๆคนเลยนะคะ ชอบคิตตี้นะคะ พี่คิตตี้เขาให้คำนี้มานักเรียน ตึงตึงเปาะตึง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 เปาะตึงตึง ตึงตึงเปาะตึงตึงเปาะตึงตึงเปาะตึงตึงครูอ้อมตีอะไรเอ่ยเฉลยมีใครทายถูกบ้าง ตาแดนพี่คิตตี้ให้คำว่ากรองมานะคะ กรอง ลงท้ายด้วยงองูเอ้ยงองูแม่อะไรใครจำไม่ได้ให้เติมกอไก่เข้าไปข้างหน้ากอไก่อยู่ข้างหน้างองูอ่านว่าอะไรกอโองอกงลงท้ายด้วยงองูคือมาตราแม่กง ลงท้ายด้วยงองูคือมาตราแม่กง ลงท้ายด้วยงองูคือมาตราแม่กง โอเคค่ะคำถัดไป เอาอะไรดีนะเอาปิกาจูก่อนแล้วกันนะคะปิกาจู เขาใบ้คำนี้มาให้นักเรียนปิกาจูนะคะ เลขเข้ามาจะเลขเข้ามาครูอ้อมขาย ID Free Fire นะคะ ขึ้นแรงแดงทุกแรงเลยเลขเข้ามาจ้าเลขเข้ามา ID ละไม่แพงค่ะ ID ละ 100,000 บาทเท่านั้นเลขเข้ามานักเรียนมาเลยค่ะ เฉลยมีใครรู้บ้างคะครูอ้อมให้คำว่า ปิกาจูให้คำว่า ปิกาจูให้คำว่าขาย พี่ปิกาจูให้คำว่าขายเข้ามานะคะขายขออายอขายลงท้ายด้วยยอยักษ์เราเพิ่งเรียนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะลงท้ายด้วยยอยักษ์คือมาตราแม่เกยลงท้ายด้วยยอยักษ์คือมาตราแม่เกยลงท้ายด้วยยอยักษ์คือมาตราแม่เกยโอเคค่ะนักเรียนคำว่าขายมียอยักษ์เป็นตัวสะกดมาตราตัวสะกดแม่เกยนั่นเองต่อไป เหลือ2ตัวละครเอาอะไรก่อนดีเอาหมีภูแล้วกันนะคะพี่หมีภูนั่งรอนานแล้วนะคะพี่หมีภูให้คำนี้มานักเรียน มีใครทายถูกบ้างคะเฉลย บางคนอาจจะตอบคำว่ากินนะแต่ไม่ใช่นะคะเพราะกินมันไม่ได้อยู่ในมาตราที่เราเรียนไปแล้วนะคะเฉลยพี่หมีภูให้คำว่าก๋วยเตี๋ยว คำว่าก๋วยลงท้ายด้วยตัว ยอยักษ์แม่เกยเมื่อกี้เราเฉลยไปแล้วนะคะวอแหวนอีกแล้ววอแหวนก็มาตราตัวสะกดแม่เกอลงท้ายด้วยยอยักษ์คือมาตราแม่เกยลงท้ายด้วยวอแหวนคือมาตราแม่เกอโอเค มาค่ะ ป้ายสุดท้ายพี่ชินจังจอมแก่นรอนานมากแล้วนะคะ พี่ชินจังให้คำนี้มาคำนี้ค่ะ มีใครทายถูกบ้างเฉลยนะคะเฉลย พี่ชินจังให้คำว่ายิ้มมานะคะ ยิ้มยออีมอยิ้มไม้โทยิ้มลงท้ายด้วยตัวมอมานะคะ มีมอมาเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ จำไม่ได้ให้เติมกอไก่เข้าไปข้างหน้าเป็นกอโอมอกลมลงท้ายด้วยมอมาคือมาตราแม่กลม ลงท้ายด้วยมอมาคือมาตราแม่กลมโอเคค่ะ แผ่นป้ายตุ๊กตาครูอ้อมได้ขายไปหมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูอ้อมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าคุณหมอนะคะ เรียกไปทานยาแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะครูอ้อมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องหน้า EP หน้านะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามว่ามาตราตัวสะกดแม่อะไรแล้ว ครูอ้อมจะแต่งตัวเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ